สวัสดีครับ คุยเพื่อเรื่องครูผู้ช่วยวันนี้พบกับผมดร.สมนึก นนธิจันทร์นะครับ วันนี้เราก็จะคงจะเข้ามาในเนื้อหาของข้อสอบลึกลงไปเรื่อยๆนะครับ ก็จะเป็นข้อสอบเกี่ยวกับ การคิดวิเคราะห์ ความสามารถในการคิดวิเคราะห์ภาคกตอนที่1นะครับโดย วันนี้เรามาดูเนื้อหาที่ไม่ค่อยยากนะครับเผื่อว่าท่านอาจจะไปกันได้ง่ายๆโดยที่เราก็ออกแรงน้อยดูแลกันน้อยนะครับ ก็คือเรื่องเกี่ยวกับเงื่อนไขทางภาษา นะครับในคลิปนี้เนี่ยเราจะ ให้ดูข้อสอบนะครับแล้วก็ไว้วิเคราะห์ พร้อมกันอีกทีหนึ่งหลังจากที่เราใส่เนื้อหาไปครบ นะครับ ในตรงนี้นะครับเราก็จะเสนอเนื้อหาคำถามแล้วก็อาจ จะพูดเฉลยไปบ้างนั่นแหละนะครับเพื่อจะเป็นทิศทางแล้วก็ให้เราจำทีเดียวไปได้เลยแล้วก็ หลังๆมาแล้วค่อยปล่อยให้ทำเพื่อที่จะเป็นการฝึกคิด ไปในตัวนะครับเรื่องเงื่อนไขทางภาษาเนี่ยจะเป็น เรื่องที่ง่ายที่สุดในการคิดวิเคราะห์เนื่องจากว่าภาษาที่เขาใช้ออกข้อสอบเนี่ยเป็น ภาษาไทยอยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นภาษาที่ เรียกว่ากระตุ้นต่อมความคิดพวกเราสักนิดหนึ่งพอสมควรนะครับก็ลักษณะข้อสอบนะครับก็จะเป็นเรื่องการพิจารณา เงื่อนไขหนึ่งๆนะครับเช่นให้คำว่าในข้อ1เนี่ยนะครับคำว่ามั่นคงแล้วก็ กับคำว่าถาวรเนี่ย คำต่อไปควรจะเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือให้จับคู่คำที่มีความหมายอาจจะตรงหรือตรงกันข้ามหรือกลุ่มเดียวกันแล้วแต่โจทย์นะครับเพราะนั้นก็ดูในสาระของโจทย์อย่างเช่นตรงนี้นะครับข้อ1เนี่ยมั่นคง กับถาวร ข้อกอไก่เข้มแข็งอดทน ขอไข่รุกรานกับคุกคาม ข้อคอควายแทรกแซงกับขัดข้อง แล้วก็ข้ององูนะครับเคลื่อนย้ายกับขัดข้องลักษณะอย่างนี้ เป็นเงื่อนไขทางภาษาเป็นอุปมาอุปไมยทางภาษาด้านหนึ่งซึ่ง เราต้องอาศัยพื้นฐาน เรื่องศัพท์นะครับ ที่มีโครงสร้างศัพท์เนี่ยและมีหน้าที่ร่วมกันนำมาจับคู่กันเป็นคู่ๆเป็น รูปแบบความสัมพันธ์ในข้อนี้เนี่ยเป็นความสัมพันธ์เชิงความหมายของคำนะครับก็คือคำสองคำ มีความหมายสัมพันธ์กันนะครับ ในเชิงความหมายโดยอาจจะเป็นความหมายเหมือนใกล้เคียงขัดแย้งหรือตรงข้ามกันก็ได้นะครับก็อย่างข้อสอบที่ออกไปแล้วกับเช่นคำว่าขาวกับดำร้อนกับเย็นกลางวันกลางคืนลักษณะอย่างนี้อาจจะเป็นกลุ่มที่มีความหมายเหมือนกัน อันนี้เป็นลักษณะคำถามนะครับต่อไปเรื่องที่2นะครับ เครื่องบินกับนก ก็มาดูว่าข้อกอไก่เรือดำน้ำกับปลาขอไข่เรือใบกับว่าวคอควายบอลลูนลูกโป่งงองูจรวดกับเครื่องร่อน ถ้าจะพูดไปแล้วเนี่ยประเด็นเงื่อนไขทางภาษาในข้อสอบของพวกเราเนี่ยรู้สึกว่านะครับก็คือ เราจะต้องเข้าใจศัพท์คำศัพท์และก็ความหมายของศัพท์ หรือว่าคำขยายความที่อาจจะ จัดกลุ่มพวกนี้ได้นะครับอย่างข้อ2นี้ก็เป็นการพิจารณา แบบเหตุผลนะครับหรือแบบเหตุและผล ของภาษานะครับก็เป็นกลุ่มคำที่มาในลักษณะเหมือนกันนะครับเช่นเกียจคร้านล้มเหลวขยันสำเร็จ เรือดำน้ำกับปลาก็เป็นตัวเฉลยตรงนี้ก็ อันนี้ ท่าน ดูแล้วเป็นยังไงครับเข้าใจไหมดูแล้วเข้าใจความหมายกับการเฉลยตรงนี้เนี่ยไปกันกับในแนวความคิดของเราหรือเปล่านะครับเพราะฉะนั้น ต้องซ้อมแล้วก็จำหลักการนิดหนึ่งแล้วก็จำ ลักษณะการตอบนะครับข้อเฉลยข้อนี้นะครับ ทีนี้ ข้อที่3นะครับขึ้นคำว่ารัสเซียกับหมีขาว อันนี้ก็คงจะพอเข้าใจว่ามันเป็น ยังไงครับความสัมพันธ์ของคำ นะครับคือ มันก็เป็นคำอธิบายหรือลักษณะที่มันพูดถึงว่า อะไรเป็นอะไรนะครับเพราะฉะนั้น ข้อกอไก่แคนาดานกอินทรี ไม่ตรงนะครับสิงคโปร์ปลาโลมาก็ไม่ตรงนะครับออสเตรเลียจิงโจ้ ตรงนะก็เหมือนกันกับรัสเซียกับหมีขาวนะครับแล้วก็ ญี่ปุ่นกับสิงโตนะครับญี่ปุ่นต้องเป็น พระอาทิตย์อย่างเงี้ยนะครับ เพราะฉะนั้นลักษณะนี้ความหมายความสัมพันธ์ของความหมายของคำลักษณะเดียวกันอย่างที่เราพูดไปเมื่อข้อตะกี้นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะของข้อสอบแบบ เงื่อนไขทางภาษาหรืออุปมาอุปไมยอย่างหนึ่ง นะครับทีนี้ข้อ4มันมีคำข้างหน้าและคำข้างหลังเนี่ยนะครับมะระลำไย ต่อไปจะเป็นอะไร อันนี้ก็ ให้เรียนซ้ำๆเพื่อที่จะให้เรียนรู้ว่า เงื่อนไขทางภาษาเนี่ยออกมา 2-3 ข้อก็น่าจะไม่ให้ผิดเลยนะครับก็ดูเป็นตัวอย่างไปก็แล้วกันนะครับหลักการพิจารณา ก็เงื่อนไขทางภาษาอันนี้เป็นแบบ ส่วนต่อส่วนก็คือ มีคุณค่ามีน้ำหนักเท่าๆกันนะครับเช่นมะระกับลำไยเป็นผลไม้ชนิดหนึ่ง ลิ้นจี่กับส้มเป็น ลักษณะอย่างหนึ่งนะครับ ลักษณะ ไปด้วยกันหรือตรงกันข้ามกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ลิ้นจี่ส้มลูกพลับบอระเพ็ดมังคุดมะยมมะดันมะขวิด นะครับก็เฉลยเป็นขอไข่อย่างนี้นะครับก็ให้ดู ลักษณะของลูกพลับกับ บอระเพ็ดเป็นยังไงครับมันไปในทางเดียวกันไหม หรือคำตรงข้ามกันลักษณะอย่างนี้นะครับ ต่อไปการเรียงประโยค อันนี้ก็สำคัญเพราะว่า บางครั้งนี่ออกเยอะกว่าเรื่องอื่นๆ เพราะว่ามันครูอาจจะ ต้องการที่จะคัดเลือกครูที่มีทักษะทางการอ่านนะครับ เพราะนั้น อ่านข้อความแล้วจะ ตอบว่ายังไงนะครับ ก็คือเรื่องการเรียงประโยคนะครับ อันนี้ ตัวประเด็นนี้อาจจะไม่ยากก็คือว่า อันนี้เรียงประโยคว่า ข้อความใดเป็นลำดับที่4นะครับ ในประโยคทั้ง4กขคงนี่ใครจะ อยู่ก่อนอยู่หลังนะครับ เพราะนั้นเราต้องจับเนื้อหาของแต่ละเรื่องมาหา ประธานกริยากรรมนะครับ ว่าอะไรมันควรจะเริ่มต้นก่อน แล้วก็อะไรควรจะเป็นสุดท้าย ข้อสุดท้ายก็คือ ต้องอยู่ลำดับที่4เนี่ยนะครับ ก็จะเป็น ลักษณะของการเรียนประโยชน์ในภาษาไทยโดยการใช้ทักษะทางด้านภาษาไทยในการใช้ตัวเลือกนะครับ ตามที่โจทย์ให้มาภายในข้อสอบ ก็คือในข้อสอบก็จะให้มาเป็นข้อจำกัดนะครับ รวบรวมให้เกิดประโยคที่มีความสมบูรณ์และอ่านเข้าใจ จากที่ผ่านมาในข้อสอบโจทย์จะให้ ส่วนประกอบของประโยค จำนวน4ตัวเลือก แล้วก็ให้เลือกว่าอะไรจะอยู่ลำดับไหนนะครับ อย่างข้อนี้ ข้อใดคือข้อความใดเป็นลำดับที่4นะครับ เพราะฉะนั้นก็ มีเวลาก็อ่านแล้วก็วิเคราะห์ดูในความคิดเห็นของตัวเองว่า ตามที่เฉลยนี่ถูกไหมนะครับ อันนี้ก็คือประเด็นการเรียงประโยคนะประเด็นการเรียงประโยคอีกข้อที่2ก็ลักษณะเดียวกันนะครับ ข้อความใดเป็นลำดับที่2นะก็มาดูนะครับ การใช้สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้ทุกอย่าง ที่ให้บริการทั้งนี้เพื่อให้สิ่งของเครื่องใช้เหล่านี้เป็นประโยชน์แก่เรามากที่สุด คอควายและให้ประโยชน์แก่เรา นั้น จำเป็นข้อกงจำเป็นที่ผู้ใช้จะต้องเข้าใจและรู้จักใช้ให้เป็น ก็นำประโยคกขคงทั้ง4มาเรียงกันนะครับ แล้วก็ดูว่าอะไร เป็นประโยคที่1ที่2ที่3นะครับ อันนี้ลักษณะข้อสอบ ก็จะมีข้อ2ข้อเนี่ยนะครับ ใน ข้อสอบการคิดวิเคราะห์นะครับ ส่วนอีกข้อสอบอีกแนวหนึ่งก็คือ การ อ่านแล้วก็เข้าใจ เรื่องนะครับอ่านเข้าใจความก็คือเรื่อง เกี่ยวกับทักษะในการอ่านนะครับ นี้ในข้อสอบนี่ข้อ7นะครับ การที่สารตะกั่วจะก่อให้เกิดอันตรายแก่มนุษย์เราได้นั้นเมื่อเข้าสู่ร่างกายเราทางหนึ่งทางใดได้แก่การบริโภคการหายใจการสัมผัส ผู้ป่วยอาจได้รับจากควันของตะกั่วเช่นการหลอมตะกั่ว การควันจากรถยนต์และอื่นๆนะครับ เมื่อมีปริมาณของตะกั่วมากขึ้นจะเกิดพิษแก่ระบบต่างๆของร่างกาย ถ้าไม่ได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีก็อาจถึงแก่ชีวิตได้ บางรายก็ป่วยอย่างเรื้อรังอยู่เป็นเวลานานๆเหล่านี้เป็นต้น ข้อคำถามก็คือถามว่าบทความข้างต้นนี้กล่าวถึงเรื่องใด นะครับประเด็นลักษณะอย่างนี้นะครับเพราะนั้น การตั้งใจอ่านเนื้อหาเนี่ยครับอย่าให้อ่านได้เกิน2รอบถ้าเป็นข้อความสั้นๆนะครับเพื่อที่จะให้เข้าใจใน รอบหรือ2รอบแล้วก็ให้ตอบคำถามได้ว่า ข้อนี้เรื่องอะไรหรือเขาจะถามอย่างอื่นก็ให้ตอบได้ทันทีนะครับเพื่อที่จะ ได้เรียกว่าใช้เวลาได้น้อยเพื่อที่จะไปทำในเรื่องอื่นต่อนะครับเพราะฉะนั้นข้อ7ลักษณะคำถามเป็นอย่างนี้ก็ตอบข้อ กอไก่นะครับเรื่องเนื้อกล่าวถึงเรื่องใดก็คือเรื่องอันตรายจากสารตะกั่ว นะครับ ข้อคำอธิบายก็จะพูดไปใน ประโยคพร้อมๆกันทีนี้ข้อ8อันนี้ก็เป็นประโยคอย่างสั้นเหมือนกันนะครับ <coughs> ปรัชญาการศึกษา แผนใหม่มีว่าในระดับอุดมศึกษาไม่จำเป็นต้องแยกระหว่างชีวิตกับการศึกษา กับ ชีวิตการศึกษากับการประกอบอาชีพข้อความข้างต้นเป็น ตีความได้อย่างไรอันนี้ก็คืออ่านแล้วก็ตีความเมื่อกี้ตั้งชื่อนะครับตัวนี้ตีความลักษณะก็เป็นลักษณะอย่างนี้เพราะนั้น ประโยค เป็นยังไงแล้วเราจะ คิดว่า ทำไงถึงตอบข้อไข่นะครับ อ่านคิดวิเคราะห์ดูแล้วก็ ดูในเฉลยมีข้อคอมเมนต์ข้อสังเกตนะครับใต้คลิปนี้ส่งข้อความมาได้นะครับ ต่อไปข้อ9นะครับอันนี้ยาวหน่อยนะครับ หนังสือหรือข้อเขียนใดๆคือสิ่งที่มนุษย์เขียนขึ้นการเขียนจึงหมายถึงสิ่งที่มนุษย์คิดออกมาเป็นตัวอักษร มนุษย์เขียนอะไรคำตอบคือมนุษย์เขียนสิ่งที่ตนเองรู้หรือคิดถ้าเช่นนั้นการอ่านคืออะไรการอ่านคือความพยายามที่จะถ่ายทอดสิ่งที่มนุษย์เขียนให้ กลับออกมาเป็นความคิดเพื่อพิจารณาเมื่อพิจารณาอย่างนี้แล้ว ย่อมเห็นว่าการอ่านกับการเขียนเป็นของคู่กันมีความสัมพันธ์กันอย่างแยกไม่ออก อย่างไรจึงจะเรียกว่าอ่านดีหรือเขียนดี เรื่องนี้นักปราชญ์ทางภาษาได้ให้ทัศนะไว้ว่าผู้เขียนแสดงความคิดอย่างไรผู้อ่านก็ได้ความคิดเห็นอย่างนั้นอย่างนี้เรียกว่าเขียนดีและผู้เขียนแสดงความคิดอย่างไรผู้อ่านเข้าใจได้หมด รู้เท่าทันทุกความคิด แต่ผู้อ่านมีความคิดเป็นของตนรู้จักวิเคราะห์ วิจารณ์เลือกรับและ ความ เลือกรับแต่ความคิดที่เป็นประโยชน์ เฉพาะความคิดที่ไร้สาระออกขจัดความคิดที่ไร้สาระออกไปเพราะ อ่านอย่างมีวิจารณญาณอย่างนี้เรียกว่าอ่านดีนะครับ คำถามนะครับบทความนี้กล่าวถึงเรื่องอะไร ทีนี้ ให้ไปตอบมานะครับข้อ9ข้อ10ที่กล่าวว่าอ่านดีหมายความว่าอย่างไร อ่านดีอ่านแล้วได้ความรู้และความคิด ข้อ 11 ผู้เขียนมีความประสงค์จะเน้นสิ่งใดนะครับ ก็ ลักษณะคล้ายๆกับโจทย์ก็คือว่าไปพูดเรื่องอะไรนะครับ การเขียนและการอ่านที่ดี อันนี้คือลักษณะของข้อสอบที่เป็นเงื่อนไขทางภาษาของการคิดวิเคราะห์ นะครับ ด้านภาษาส่วนหนึ่งก็คือ ถ้าพูดไปง่ายๆ ก็คือความเข้าใจด้านภาษาไทย หรือทักษะด้านภาษาไทยนั่นแหละ แต่ว่า เอามากลั่นหน่อยเป็น สิ่งที่เราวิเคราะห์วิจารณ์ได้ หรือว่าคิดต่อเพิ่มเติมได้เนี่ยเป็นแนวข้อสอบอย่างหนึ่งนะครับ ซึ่ง ประเด็นนี้อาจจะออก 5-6 ข้อได้นะครับ เพราะฉะนั้น เรามีข้อสอบในลักษณะนี้อยู่ประมาณ 2 ชุดประมาณ 30-40 ข้อนะครับ เพราะฉะนั้น เดี๋ยวเราก็จะทบทวนต่อไปเป็นเรื่องยาวนะครับ อันนี้เป็นข้อความเรื่องเบื้องต้นเกี่ยวกับการคิดวิเคราะห์ด้านภาษานะครับ ก็คิดว่า จะเป็นประโยชน์สำหรับพวกเราไว้เตรียมตัวสอบในครั้งต่อไปนะครับ โอกาสหน้าคุยกับดร.สมนึก นนธิจันทร์อีกเช่นเคยนะครับ อย่าลืมเรามี YouTube มี Twitter มี เมล มีเว็บไซต์ให้เปิดดูนะครับ แล้วก็ข้อคิดเห็นต่างๆ คุยกันมาได้นะครับ ตอนนี้เปิดโอกาสให้เต็มที่ เพราะว่า เวลาเรามีจำกัดใกล้ที่จะถึงวันสอบแล้วก็ขอให้เตรียมตัวแล้วก็เข้ามาสู่กระบวนการนี้กับเรานะครับสำหรับวันนี้พบกันเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ